สวัสดีครับ พบกับผมดร.เอกฤทธิ์เลี้ยงพาณิชย์กับที่นี่ครับ tiptalk.tv ที่ที่มีสาระดีๆให้กันครับ วันนี้เป็นเรื่องของคนที่อยากจะเป็นตัวของตัวเอง ไม่อยากต้องไปตามใจใคร ไม่อยากต้องทำตามใคร ไม่อยากจะต้องไปคอยเลียแข้งเลียขาประจบประแจงหรือคอยเอาใจใคร เรียกว่าอยากเป็นตัวของตัวเองเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นั้นจะทำอย่างไร ก็จะมีส่วนมากจะเป็นคนรุ่นใหม่ครับ คนที่อายุประมาณสัก สามสิบ ตั้งแต่ สามสิบห้า ลงไปจะเป็นประมาณนี้ครับ ที่มาคุยกับผมเรื่องนี้ค่อนข้างเยอะ เนื่องจากว่าคน Gen Y เหล่านี้นั้นมีความต้องการเป็นตัวของตัวเองมากขึ้น อยากไม่อยากที่จะต้องไปคอยตามใคร อยากจะทำงานในแบบที่ตัวเองทำ อยากจะทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำ ไม่อยากจะไปเดินตามใคร หรืออยากไม่อยากเป็น standard ผมก็จะแนะนำอย่างนี้ครับว่าคุณจะสามารถเป็นตัวของตัวเองได้ ข้อที่หนึ่งครับ คุณต้องโคตรเก่งจนคนต้องง้อคุณ สอง คุณสามารถใช้ชีวิตทำงานหาเงินได้โดยที่ไม่ต้องให้ใครช่วย สาม ครับ คุณสามารถพึ่งพาตัวเองโดยที่คุณลำบากก็ไม่ต้องการให้ใครมายื่นมือ ถ้าคุณทำได้สามอย่างแบบนี้คุณเป็นตัวของตัวเองได้ครับคือถ้าคุณเก่งเก่งสุดๆ เก่งแบบว่าคุณจะงี่เง่ายังไงคนก็ต้องยอม คุณจะเป็นพนักงานที่แบบเอาตัวเอาเอาแต่ใจ จะแบบว่ามาสายกลับก่อน คือคุณจะแบบมีเรื่องแบบบ้าๆบอๆเกิดขึ้นแค่ไหนก็ตาม คุณสามารถทำได้โดยเจ้านายไม่ด่า นั่นแปลว่าคุณต้องเก่งแบบว่า เก่งแบบ แบบนายยอมอ่ะ แบบเฮ้ย ก็มันหาคนแทนไม่ได้แต่ถ้าคุณทำงานได้ตามปกติความสามารถของคุณ standard คุณสามารถถูกทดแทนด้วยใครก็ได้ แนะนำครับ อย่าเป็นตัวของตัวเองครับ ไม่อย่างนั้นคุณจะได้เป็นตัวของตัวเองที่บ้านแบบไม่มีงานทำ นั้นข้อที่หนึ่งครับ คุณต้องเก่งเรื่องนั้นให้สุด เก่งเรื่องนั้นให้จริง ให้คนอื่นแทนคุณไม่ได้ ข้อที่สองครับ คุณจะต้องอยู่ได้ด้วยตัวเอง คือจะจะบอกว่าอาจจะมีงานที่มันมั่นคงรายได้ที่เข้ามาคุณสามารถที่จะมาเลี้ยงตัวเองได้ หรือถ้าคุณทำธุรกิจส่วนตัว ธุรกิจของคุณสามารถจะเลี้ยงตัวเองได้ โดยที่คุณไม่ต้องไปไปง้อใคร ไม่ต้องไปให้ใครมาช่วยกิน เฮ้ยเพื่อน เปิดร้านใหม่ว่า มาช่วยกินหน่อยดี เพราะร้านมันไม่ค่อยมีคน ถ้าแบบนั้นครับ คุณเป็นตัวของตัวเองไม่ได้ครับ เพราะคนจะมีแต่คนเกลียดคุณ งั้นถ้าคุณอยากที่จะทำอย่างไร อยาก อยากทำอะไรก็ทำคุณอยากจะทำธุรกิจ ทำร้านอาหารที่อร่อย อร่อยจนแบบ เคยเจอไหมครับ ไอ้พวก ไอ้พวก พวกก๋วยเตี๋ยว หรือพวกร้าน ร้านอาหารที่แบบห้ามปรุงอ่ะ ที่แบบขอ ขอแบบร้านก๋วยเตี๋ยวที่แบบขอพริกป่นแล้วโดนแม่ค้าด่า เคยเจอไหม เออ แต่ร้านพวกเนี้ย เพราะพวกนี้ยังไงก็มีคนไปกิน แล้วก็มีคนต่อคิว ถ้าร้านแบบนี้เนี่ยคุณเป็นตัวตัวเองได้ครับ ทำรสชาติอาหารแบบของคุณเลย ปากเสียแบบนี้เลย ด่าไปทั่วแบบนี้เลย แล้วก็มีคนกิน หรือแม้กระทั่งอย่างเครปป้าเฉื่อยอย่างเงี้ย บ้าป้าเครปอันนึงรอเป็นชั่วโมงอ่ะ คุณพระกินที่อื่นก็ได้ป้า แต่มันมีความเป็นเอกลักษณ์ของมัน และด้วยเครปป้าเฉื่อยที่ป้าแกก็นั่งทำของแกไปคนเดียว แล้วคนก็รอคิวมันเข้าไป บ่นแค่ไหนก็ยังรอ อย่าบ่นนะครับ ป้าแกก็ไล่กลับบ้าน อย่างนั้นน่ะคุณเป็นตัวของตัวเองได้ในแบบที่คุณอยากจะเป็น ธุรกิจคุณต้องเลี้ยงตัวเองได้ สินค้าและบริการของคุณนั้นต้องเป็นที่ต้องการของตลาด มีการปรับตัวตลอด เปลี่ยน strategy เปลี่ยนแผนการตลาด ปรับปรุงสินค้าให้การบริการ จนคนเข้ามาเรื่อยๆ แล้วคุณไม่จำเป็นต้องไปงอนง้อใคร อย่างนั้นครับ เป็นตัวของตัวเองได้ สามครับ ชีวิตคุณจะต้องมั่นคงเพียงพอที่คุณจะไม่ต้องไปขอให้ใครช่วยในวันที่คุณลำบาก นั่นเพราะคุณต้องวางแผนธุรกิจหรือวางแผนการทำงานคุณได้ดีพอว่าถึงจุดที่เป็นจุดวิกฤตขึ้นมายังไงคุณก็ยังอยู่ได้ เช่นคุณอาจจะมีเงินเก็บเยอะ ถึงวันจริงๆขึ้นมาธุรกิจมันเกิดมีปัญหาน็อกขึ้นมา คุณไม่ต้องไปขอให้ใครมาช่วยกิน เพราะคุณมีเงินเก็บพอที่จะอยู่ได้โดยไม่ต้องให้ใครมาช่วย ต้องทำแบบนั้น ดังนั้นครับสำหรับคนรุ่นใหม่คนที่ อยากจะเป็นนายตัวเอง คนที่อยากจะทำทุกอย่างในแบบที่ตัวเองอยากทำครับ ข้อที่หนึ่งครับ คุณต้องเก่งจนคนอื่นทดแทนไม่ได้ สองครับ คุณจะต้องอยู่ได้ด้วยตัวเอง และสามครับ คุณต้องมีแผนสำรอง ทำให้คุณเดือดร้อนแค่ไหนก็ไม่ต้องงอนง้อใคร ให้ใครมาช่วย ถ้าทำแบบนี้ได้ คุณจะเป็นตัวเองของตัวเองได้อย่างที่ ไม่ต้องงอนง้อใคร คนหนึ่งครับที่เป็น ที่เป็น role model ให้ผมเลยก็คือคุณพ่อผม คุณพ่อผมเป็นคนที่เป็นคนทำธุรกิจที่แบบว่าตรงไปตรงมามาก ไม่พอใจก็บอกไม่ขายแล้วเลิก ไม่ไม่ไม่ต้องไม่ต้องมาซื้ออีก ผมไม่ขายคุณ เอางั้นเลย หรือว่าเจ้าของสินค้าเรื่องเยอะก็บอกเอ้ยงั้นไม่ต้องส่งของมาละเดี๋ยวหาอื่นขายเอา ขนาดนั้นเลย แต่แกไม่ต้องงอนง้อใครจริงๆครับ แล้ววันหนึ่งอายุห้าสิบห้าแกก็ เลิก แล้วแกก็ไปอยู่ต่างจังหวัด แล้วแกก็อยู่ได้ เพราะจนจนกระทั่งแกเสียชีวิตไป แกมีเงินเหลือเยอะมาก อยู่ได้อีก โอ้โห นานมาก เพราะแกเพราะแกเก็บเงินเอาไว้เยอะมาก ดังนั้นการที่แกทำธุรกิจสินค้าของแกขายตัว เอ่อ สินค้าของแกนั้นขายตัวเองได้ และในยุคที่แกมาทำธุรกิจในยุคนั้นสมัยนั้นคนพูดภาษาอังกฤษได้มีน้อย แต่แกพูดภาษาอังกฤษได้ แล้วแกก็มาสายงานขายมาตลอด ดังนั้นพอฝรั่งจาก เอ่อ แกเริ่มทำธุรกิจกับเยอรมัน ดังนั้นพอเยอรมันเจ้าไหนอยากเปิดสินค้าในไทยเขาก็ต้องมาหาพ่อผม นั่นคือข้อที่หนึ่งครับคุณต้องเก่งพอที่คนอื่นแทนไม่ได้นึกพ่อผมขายของที่เป็นธุรกิจพวกชิ้นส่วนยานยนต์เข้ากับแถววรจักรแกถือวรจักรไว้ดังนั้นใครที่อยากจะเอาสินค้าจากเยอรมันหรือจากยุโรปเข้ามาบุกเมืองไทยและเข้าวรจักรฝรั่งพวกนี้ไม่มีทางเข้าไปได้ครับเพราะ แถววรจักรพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ ดังนั้นก็ต้องมาหาพ่อผมดังนั้นอย่ามางี่เง่างี่เง่าคุณเลิกขายเพราะยุคนั้นสมัยนั้นมีสินค้าเข้ามาเยอะมากแล้วแกสามารถเลือกได้ งั้นข้อที่หนึ่งครับคุณต้องเจ๋งพอครับสองด้วยสินค้าของแกด้วยธุรกิจของแกนั้นเป็นสินค้าที่คนต้องซื้อ พอขายของพอขายที่เป็นช่วงล่างรถยนต์ให้กับรถเบนซ์นั้นเบนซ์ทุกคันครับเบนซ์ทุกคันจะซื้ออะไร ต้องซื้อกับร้านที่ผ่านจากพ่อผมไปเพราะพ่อผมเป็นตัวแทนในเมืองไทยดังนั้น เบนซ์ในเมืองไทยเยอะมากดังนั้นจะซื้ออะไรสินค้าช่วงล่างเบนซ์ยี่ห้อนั้นจะต้องซื้อผ่านจากร้านที่พ่อเป็นตัวแทนเท่านั้น ทำให้ข้อสองครับ สินค้าคุณเลี้ยงตัวเองได้ และเนื่องจากสินค้ามันมีเข้ามาเรื่อยๆตัวนี้ไม่เข้าไม่ไม่พอใจเตะออกไปก็จะมีสินค้าใหม่เข้าคิวกันเข้ามาและมันเป็นสินค้าที่ ไม่ใช่สินค้าที่แค่อยากซื้อแต่เป็นอะไหล่รถยนต์นะเมื่อรถเสียสินค้าพวกนี้เสียมันต้องการอะไหล่แน่นอนมันต้องซื้อไม่มีการต่อรอง งั้นข้อที่สองครับสินค้าพวกนี้ต้องอยู่ได้ด้วยตัวเอง ข้อที่สามครับ วิกฤตแค่ไหนก็ไม่เดือดร้อนไม่ต้องให้ใครมาช่วยเพราะชีวิตแกทั้งชีวิตแกเป็นคนใช้เงินประหยัดมากใช้เงินน้อยมากของแบรนด์เนมที่เห็นแกใช้ก็คือหนึ่งนาฬิกาโรเล็กที่แกซื้อตั้งแต่เลยแกอายุยี่สิบกว่า จนวันตายแกก็ยังใช้นาฬิกาเรือนเดิม กับเมื่อก่อนแกก็จะใช้แต่รองเท้าแบลลี่ยี่ห้อเดียวแกจะมีของสองแบรนด์เนมอยู่สองอันครับ พอวันที่แกเกษียณไปแกก็ใช้แต่พวกของที่พวกซัพพลายเออร์เอามาให้ พวกเสื้อที่มีโลโก้ยี่ห้อนู้นยี่ห้อนี้ใส่ของแพงอย่างมากแพงอย่างมากก็ยูนิโคลแล้วแกก็เก็บเงินไว้แล้วแกก็ใช้โดยไม่ต้องทำงาน แกสามารถที่จะ ยี่แกอยู่ยี่สิบปีโดยที่ไม่เคยเอาตังค์ลูกและแกก็เลี้ยงลูกเสมอจนกระทั่งวันนี้ผมก็ไม่เคยได้เลี้ยงแกเพราะแกไม่เคยยอมให้เลี้ยงข้าวค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่เกิดขึ้นขนาดบินไปหาแกตั๋วเครื่องบินแกยังไม่ให้จ่าย แกอยู่ได้โดยที่ไม่ต้องให้ใครมาช่วย เพราะฉะนั้นแกจะเป็นตัวตัวเองยังไงก็ได้ ฉะนั้นสามข้อนี้ครับคือตัวหลักถ้าคุณอยากจะเป็นตัวของตัวเองดังนั้นวันนี้ครับถ้าคุณอายุถึงสามสิบห้าคุณมาถึงว่าเริ่มเข้าใกล้วัยกลางคนละ คุณอาจจะฝึกฝีมือได้ไม่ทันแต่คุณต้องหาช่องทางว่าสิ่งที่คุณเก่งสิ่งที่คุณเชี่ยวชาญสิ่งที่คุณชำนาญแล้วทำให้สิ่งที่คุณชำนาญนั้นสามารถทำให้คุณอยู่ได้โดยที่คุณไม่ต้องง้อใคร สองครับคุณต้องหาธุรกิจหรือหางานที่คุณทำที่คุณมั่นคงเพียงพอที่งานนั้นจะเดินต่อไปได้โดยที่ไม่ต้องให้ใคร ช่วย และสามครับ คุณต้องทำให้ตัวเองมั่นคงเพียงพอ ที่จะทำให้คุณวิกฤตแค่ไหน คุณก็ไม่ต้องให้ใครมาช่วย เพราะหลายครั้งครับที่ผมเคยเจอที่คนเป็นตัวของตัวเองไม่ได้ เพราะว่าคุณทำบอกทำธุรกิจ โอ้ยทำธุรกิจมันก็ต้องง้อชาวบ้านบอกผมบอกไม่ครับ ผมเห็นพ่อผมคนหนึ่งละ เป็นพ่อค้าที่ไม่เคยง้อใคร แต่นั่นคือยุคนั้นสมัยนั้น แต่ผมเห็นเลยว่าวิธีการของแกเนี่ย มันทำให้แกอยู่ได้จริงๆ ดังนั้นทุกวันนี้ครับ ใครจะอยากเป็นตัวของตัวเองครับ คุณต้องทำให้คุณนั้น ถืออะไรไว้บางอย่าง หรืองานของคุณนั้นสามารถที่จะเติบโตได้ ซึ่งถ้าคุณทำทำงานพวกอยู่ในองค์กรที่ต้องใช้เส้นสายที่ที่คุณจะเติบโตได้ต้องมีเจ้านายคอยดึง ต้องมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยดัน อย่างนี้คุณลำบากครับ เพราะคุณจะไม่สามารถโตได้ เพราะคุณต้องไปคอยงอนง้อประจบประแจง ปีใหม่ทีก็ต้องมีกระเช้า วันเกิดทีก็ต้องจำให้ได้ ต้องไปคอยดูลูกนาย ไปคอยดูแลหลานของนาย อย่างนั้นคุณไม่ได้ คุณต้องเลือกไปทำในสายอาชีพที่มันมี หรือไปอยู่ในบริษัทที่มันมีวิธีการประเมินผลที่มันไม่ต้องใช้เส้นสาย แต่อย่างว่าครับ มันก็ยากหน่อย เพราะว่าถ้าคุณไม่ได้เจ๋งสุดจริงๆ ก็จะมีคนอื่นๆครับ ที่เขามีฝีมือใกล้คุณและมีเส้นสาย เขาก็ได้ไปก่อน แต่ถ้าคุณไม่สนใจว่าจะต้องรีบโต ไม่ได้สนใจอยากจะโดนเลื่อน เลื่อนขั้นเร็วๆ หรือเงินเดือนขึ้นเร็วๆ พูดง่ายๆคือคุณไม่จำเป็นต้องให้ใครดันคุณอยู่ได้ โอเค fine thank you and you แล้วถ้าคุณสามารถประหยัดได้ คุณมีเงินเก็บมากพอที่คุณจะอยู่ไปเรื่อยๆได้ โดยที่คุณไม่ไม่เดือดร้อน ถ้าแบบนี้ได้ครับ คุณจะเป็นตัวของตัวเองได้อย่างสบาย ดังนั้นครับ น้องๆยุคใหม่ที่อยากจะเป็นตัวของตัวเองได้ ทำสามข้อนี้ได้เมื่อไหร่ คุณจะสามารถเป็นตัวของตัวเองได้ โดยไม่ต้องง้อใครครับ แล้วถ้าเกิดอยากจะเรียนรู้เพิ่มเติมในเรื่องของหลักสูตรต่างๆ ที่เป็นในเชิงหลักสูตรเต็มครับ ก็เข้าไปดูได้ในเว็บไซต์ของเรา ดับเบิลยู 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 ดอท tiptalk ดอท ที วี หรืออยากจะชมคลิปเรื่อยๆครับ ก็กด subscribe เพื่อจะได้รู้ว่าเรามีวิดีโอใหม่ขึ้นมาเมื่อไหร่ แล้วถ้าเกิดอยากที่จะให้กำลังใจเราครับ กดไลค์หรือ เอ่อแชร์ส่งต่อให้คนอื่นได้ความรู้ดีๆต่อไปครับ แล้วเจอกันในคลิปต่อๆไป สวัสดีครับ